นะคะเหลือสมาชิกสองคนจะชื่อว่าการแสดงเรื่อง New Queen นะคะขอรับชมรับฟังด้วยนะคะ New Queen ค่ะ New Queen
เนี่ย งานเลี้ยงของรุ่นพี่อะไรกันเนี่ย อะไร ดูสิทำออกมา โหลกลาจริงๆเลย
ตายเจ็บเจ็บ
ตัวอะไรน่ะ โอ้ ใครวะโคตรสวยเลยอะ คุณคะเล็บผมค่ะ
ก็เลยผมกีแรง
เออขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครคะ
ไอ้กว่านี่คุณไม่รู้จักฉันหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าฉันนี่แหละคือควีนคนใหม่ของชมรมชมศิลป์
ชมรมชมศิลป์
เป็นคนใหม่ของชมศิลป์ อีตุ่นนี่เนี่ยนะ เออ ไหนๆคุณก็มางานบายเนี่ยคุณพี่แล้วนะคะไม่ทราบว่าคุณมีจะมีความในใจจะฝากอะไรถึงคุณควีนเก่าๆแก่ๆบ้างไหมคะ
ก็ ถึงควีนเก่าๆแก่ๆนะคะ ก็ ไม่ต้องห่วงชมรมนะคะเพราะว่า ควีนคนใหม่คนนี้จะดูแลชมรมเป็นอย่างดีเพราะว่าดิฉันมั่นใจว่าดิฉันมาด้วยความสามารถไม่ว่าจะเป็นเมคอัพระดับสไตลิสต์สุดเก๋ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเล่นละครที่เปลี่ยนไปด้วยความทรงพลังเสียงที่ทรงเสน่ห์ของฉันหรือแม้กระทั่งความสามารถในการเต้นที่ไม่เป็นสองรองใคร
รวมถึงการปีนไฟแกะแสง
ที่สำคัญนะคะ
และการ
ดิฉันไม่ชอบให้ชมรมสกปรกเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าจะไม่มีเมือกอยู่ในชมรมแน่นอนค่ะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยไม่ชอบใช้ตัวอักษรตัวที่สองเพราะฉะนั้นฉันคงเหนือกว่าควีนบี
โอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ที่รายการหลักได้เลยค่ะ
เหลือบีจะล่วงแล้ว
นั่น
บีจะล่วงบีจะล่วงแล้ว
อ่ะปรบมือสิปรบมือ